ดิตถ์นะเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับนี่เป็นพิมพ์นั่งพานนะครับจะมีอ่าโค้ดตรงสังคตินะเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้ได้เดิมเลยนะครับผิวสวยผิวเดิมนะนี่ผิวนี่ออกม่วงๆเลยนะครับ มีหน้ามีตาชัดเจนแบบนี้นะนะครับเราดูโค้ดมารอยตอกชัดเจนแบบนี้นะนะครับ เสือตัวเล็กๆก็คมนะครับข้างล่างก็มีฟอนต์ระบุนะหลวงปู่ทองดำนะครับตัวเล็กแต่คมชัดนะครับ องค์นี้สภาพดีผมแบ่งสองร้อยสามสิบ นะครับนั่งพานไทยช่วยไทยปีสี่หนึ่งนะครับเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะนะครับสภาพดีด้วยราคาเบาๆเลยนะครับราคารวมส่งรับประกันแท้นะครับ นี่สิบสี่เมษายนสองห้าสี่หนึ่งนั่งพานหนึ่ง รุ่นไทยช่วยไทยองค์ตามในคลิปเลยนะใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนั่งพานหลวงพ่อทองดำนะหลวงพ่อทองดำนี้ผม